ปัญญากรรม ผู้จัดการโรงเรียนพิริยานาวินจันไซล่อ ท่านที่สามคุณอนุนบุรพากรรมการหมู่บ้านบ้านนายเลิศชรบ ท่านที่สี่คุณวิชัยศรีพลกรรมการหมู่บ้านบ้านนายเลิศรชบ ท่านที่ห้า คุณชอบใจพลซา ท่านที่หกคุณผจญไพศูนย์ ท่านที่เจ็ดคุณฉลาดคำไร้ ท่านที่แปดคุณยุวดีจันไสล่อท่านที่เก้าคุณจักริดแก้วธนง ท่านที่สิบคุณกันหาผงบุญตาสิบท่านขอเรียนเชิญครับ ครับเรียนประเจิญประจำที่นะครับ ก่อน ท่านคณะสงฆ์จะได้อนุโมทนา ขอกราบอาราธนาประธานสงฆ์ ได้กล่าวสัมโมทนียกถาหลังจากนั้นทางคณะสงฆ์จะได้อนุโมทนาในลำดับต่อไปขอกราบอาราธนา ครับผม
เป็นการดี ทั้ง คณะ ฝ่ายหม้อ ทั้งคณะฝ่ายท่อ ทั้งคณะราชการทั้งหลายอาตมาก็ปลื้มใจ กับพวกผู้ภาษีบ่เรื่องเพิ่นได้ กล่าว ในเปิดประชุมกัน แต่ก่อนนั้นว่าให้ มีทั้งคณะสงฆ์ธรรมยุต ทั้งคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย สวดมนต์ สุด อายุวัฒอายุของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอดสิบของพวกเขา อันนี้ก็มาทำอยู่วัด ป่า นายเลิศในนามคุณเลิศแล้วจะเสียกันไปก็เป็นการดีทั้งสองอย่าง อาตมาก็ปลื้มปิติอย่างยิ่งอย่างมหาศาลเช่นเดียวกัน ทั้ง คณะสงฆ์ธรรมยุตทั้งคณะสงฆ์มหานิกาย ทั้งคณะโยมทั้งหลายทุกทุกระดับชั้น ก็แสดงออกกตัญญูกตเวทิตา ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระคนเป็นเจ้าของแผ่นดิน ไม่พระบาทพระเจ้าอยู่ไม่มีพระเจ้าแผ่นดิน ไม่มีพระเจ้าของแผ่นดิน ประชากรประชาราษฎร์ กะอุกอัง คือว่าบ่มีรักชัย ถึงว่าเฮารับ